สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sukky Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Toy Box Unleashed นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมผีนะ นี่ก็จะเราจะหนีจากผีสองตัวนี้นะ จะน่ากลัวไหมก็เราไปเล่นกัน Story Mode ณ วันที่หนึ่ง เดือนมีนาคม ปีหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีเด็กคนหนึ่งหายไปจากบ้าน อายุ ยี่สิบสาม อันนี้ถูกแจ้งมาจากที่บ้าน ตำรวจหายังไงก็หาไม่เจอ เขาไปไหนกัน Toy Box Unleashed โอเค เริ่ม Loading ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ที่นี่ดู โอ้ นั่นกล่องอะไรนะ ฉันต้องไปเดินไปดูหน่อย เผื่ออาจจะมีอะไร ว้า อันนี้ตกใจจริง โอเค loading ใหม่นะคะ <laughs> loading ใหม่ โอ้ ที่นี่ คือที่ไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นก่อนนะครับ วิธีการเล่นเนี่ย มันจะ มันก็คือเหมือนกับเกม Pac-Man เลยนะ ก็คือเราต้องเก็บจุดนะ แล้วก็ระวังผีด้วย ก็คือเราก็จะต้องเก็บเพชรด้วยนะ เออ แต่แบบแถวนี้ โอ้ ประตูเปิดแล้ว เราต้องเก็บทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบเม็ด ซึ่งจะอยู่รอบๆ เอ่อ โอ้ ถ้ามันมีอะไรรอบๆแบบนี้แสดงว่าอยู่ใกล้นะ อ๋อ นี่ไงเห็นเพชรไหม เราไปกันก่อน ฮึบ เก็บ เก็บ สิบแปด สิบหก สิบห้า สิบสี่ ว้าย มันอยู่ข้างหลังเลย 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 แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ไป อ่ะ อ่ะ เป็นการจัมป์สแกร์ที่ไม่ตกใจ <laughs> คือแบบ จัมป์สแกร์ก็จริงแต่ไม่ตกใจ เนี่ยวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละ โอ้เมื่อกี้คือแบบลืมทางกลับอะ จำไม่ได้ว่าต้องกลับทางไหน เกือบจะเกือบจะผ่านอยู่แล้ว อ่า ความ อันนี้ผมปิดเสียงเกมเอาไว้นะคะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันดังไป ความจริงตอนนี้ก็คือแบบว่ามันจะอธิบายให้นะ ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วแหละ ไป เร็วๆกว่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ฮึบ อย่าเพิ่งไปไหน กล่องนี่ถ้าเกิดเจอกล่องเนี่ยก็คือแปลว่ามันเข้ามาเอ๊ะ เอานี่ ทางออก เราไปกันก่อน ไว้เจอกัน ไว้เจอกันอะไรเราจะไม่อยากเจอเกสาม เอ้ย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 มันอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยแถวเนี้ย ฮึบ อุ้ยกุญแจเอาไว้ทำอะไรอุ้ยซ่อนก่อน เพชรตรงเนี้ย เอาไปเก็บแล้วกัน ฮึบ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 ว้า ว้าว้า โอ้เข้ามาไม่ได้อุ้ย โอ้โหมันอยู่ข้างหน้าเลยอยู่หน้าแบบหน้ามาก ไป ว้า โอ้โห อุ้ย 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 เฮ้ยไม่ได้เก็บเลยอะ ไปแล้วกัน ไปแล้วกัน ช่างมัน สอง หนึ่งศูนย์ อยู่ตรงนี้แหละ ฮึบออกไปหนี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 มันจะมาทางไหน ดูก่อนมาทางไหน ถ้ามันไม่มาทางนี้ถ้ามันไม่มาทางนี้โอเครอดแล้วรอดรอดรอด เปิดประตูให้ค่ะ โอเค เป็นทางลงไป โอ้โห จากเมื่อกี้แล้ว ยากพอสมควรเลย รีบวิ่งไปก่อนเอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เป็นหลุม จงเข้าไป เอือกโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยน่ากลัวนะเนี่ย มีภาพน่ากลัวมากอะเมื่อกี้ อืม เออ เราต้องเก็บเพชรทั้งหมดห้าสิบถ้าเราเป็นกุญแจเราก็ไขนี้ได้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยอ๋อ มันจะเป็นแบบนี้อึ๊บ มันไม่แถวเนี้ยเก็บก่อนโอ้โหแล้วคือแบบ ฮึบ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 กลับ กลับทำไม มาทางไหน มาทางไหนอะ ดูก่อนมาทางไหน เอ๊ะ หรืออยู่ไกล อยู่ไกลหรือเปล่า อยู่ไกลเปล่าอยู่ไกลเปล่าโอ้โหเพชรตึมเพชรเยอะมากตรงนี้ เก็บก่อนแล้วก็กลับ จุกมันได้ ยังไงเราเร็วกว่าอยู่ละไม่เป็นไร เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ใช่มันปะ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบห้าสิบสี่ ซ่อน ในนี้มันจะเข้ามาไม่ได้นะ หรือเปล่าหรือมันเข้ามาได้ มันคงไม่นะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my เราเราเล่นให้ผ่านก่อนเออไป ไปฉันไม่อยากเจอแกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคนี่ประตูทางออก ฉันหวังว่าแกไม่น่าจะมาแถวนี้นะฉันว่าจะจะไปก่อนดีกว่านะอึ๊บว้ายโอเคโอเคโอเคเก็บมาก่อนเก็บก่อนเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บเก็บได้กุญแจเอาไม่ได้ไม่ได้ไปถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ไม่มาหรอคุณเพไม่มาแล้วเหรอเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้ด้วยทั้งคนมาทางไหนจะได้ไปฟังแต่ที่รู้รู้เก็บก่อนไม่มีใช่ไหมคะพี่ไม่ไม่มีเนาะไม่น่าไม่เออเออเออซ่อนโอ้โหแบะแบะเข้ามาไม่ได้เว้ยเออเข้ามาไม่ได้วายเรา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 ไม่ไม่มาละโอเคไปน่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเจอแล้วก็อันนี้ด้วยเออเออสามสามสามอุ้ยตกใจเมื่อกี้ก็นึกว่าตัวอะไรเฮ้ยเราอีกสามเม็ดอยู่ไหนอะสามเม็ดอยู่ไหนอีกสามเม็ดอะไรกันนี้ เดี๋ยวนะอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อเออผมผมเพิ่งไปกดแตะเอาไหมสามสองหนึ่งไปโอเคเฮ้ยเออมันมันเซฟให้เราด้วยขอบคุณมากฮะนึกว่าจะต้องไปเริ่มใหม่หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอีกก็พื้อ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 ยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่คือจะบอกเลยว่าผ่านตอนไหนผ่านตอนไหนผ่านตอนไหนถามจริงไม่คิดจะให้ผ่านเลยเหรอคิดจะให้ผ่านเลยเหรอเอ้ยไม่คิดใช่มันปะมันหรือเปล่ามันอยู่ไหนตอนเนี้ย พื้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 พี่เป็ดมันอยู่ข้างหลังเลยมันอยู่ข้างหลัง นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับอ๋อมาขอลายเซ็นเหรออ๋อ มาขอลายเซ็นใช่ไหมครับพี่ อย่าเถอะอย่าไปเล่นกับเขาเราตายได้นะ เราวนไว้ก่อนวน move on เป็นวงกลม สิบสี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ดักทั้งหน้าทั้งหลัง เอ้ยไม่ฉันกินซะดีๆไม่หรอก ช่วยให้แกกินเนื้อฉันไม่อร่อย เออเอาไงดีเก็บเก็บก่อนเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง เจ็ดเจ็ดเจ็ดละเจ็ดเจ็ด สี่ สามละสามสามอีกสามเม็ดอย่า jump scare ตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้ อยู่ไหน ว้ายเอาเอา ฮะ เอามันอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้ เจอกันใหม่นะ ถ้าสนุกไหมถ้าเกมนี้สนุกไหมก็คอมเมนต์มานะจะได้ทำ อี พี สองนะครับ